วัดใจเพื่อการ์ดทองในปี 65 คนแรกออฟจุมพล
ไปเลยนะ
เอาละครับออฟพกความกล้ามาเกินร้อยครับแม่ขอชิมลางเป็นคนแรกแล้วครับ ปีนขึ้นไปแบบนิ่งๆครับไม่ทิ้งลายคนคูลจริงๆ
เฮ้ยเก่งว่ะออฟเก่งว่ะเฮ้ย
ขึ้นไปยืนคูๆบนยอดเสาซะแล้วล่ะครับดูครับ และก็กระโดดลงมาอย่างเท่ฝุดๆครับโอ้โหสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนที่เหลือได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวอะไรจะเท่ขนาดนั้นเว้ย
ทำไมออฟโดดแล้วมันดูง่ายเลยวะ ไปเต้ไปทำได้เต้
เตปีนขึ้นไปด้วยความฮึกเหิมครับ
ช่วยด้วย
อ้าวเสียงสั่นได้แต่ขาอย่าสั่นนะ ยิ่งสูงก็ยิ่งเสียวครับแม่ขาก็พานพาก้าวผิดก้าวถูกซะแล้วล่ะครับ และก็ปีนขึ้นมาถึงจุดวัดใจของจริงแล้วเลยครับกับบันไดขั้นสุดท้าย
เหยียบขึ้นด้านบนโอเค
มาถึงจุดนี้ใจสั่นไหมไม่รู้แต่ที่รู้ๆตัวสั่นมาก
ไป
ค้างอยู่แต่บนนั้นนะโอ้ยยืนนานๆมันเสียวเด้อเต้
พี่เต้ไม่แน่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 
และเต้ก็ใช้เสียงเข้าคมครับแล้วก็โดดลงมาได้สำเร็จครับเยี่ยม มาถึงคิวของนิวบ้างครับก็ปีนไปแบบชิวๆไปเลยแหละครับแม่มนุษย์หินไม่สะทกสะท้านอยู่แล้วครับแจกยิ้มตั้งแต่ต้นเสาไปจนถึงปลายเสาครับ
ปีนอีกอันนึงขึ้นอีกอันนึง
เดี๋ยวสิหาอะไรจับก่อน
กิ่งไม้นั่นจับกันทุกคนเลยนะ
แต่จังหวะสุดท้ายนี่ แอบเสียวอยู่นะ
โอเค
นิวกระโดดลงมาพร้อมกับแจกความสดใสแบบรัวๆครับโอ้โหดูลีลาครับ มาดูเอิร์ธกันบ้างครับแม่ปีนขึ้นไปด้วยความคล่องแคล่วเลยครับหน่วยก้านดีแบบนี้ปีนอีก10 เสาก็ยังไหวโอ้ย
เฮ้ยไวมากเลยอะดิเอิร์ธ
ไป
เผลอแป๊บเดียวก็ไปยืนอยู่บนยอดเสาอย่างว่องไวเลยครับ ก็กระโดดลงมาได้อย่างสวยงามเลยครับ มิกซ์ก้าวอย่างช้าๆค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับแม่แต่ไม่ทันไรขาก็หมดแรงไปซะแล้วนะครับขอเกาะอยู่บนนี้กันนะแม่ น่ารักเชียว
มิกเชื่อพี่พี่ผ่านมาแล้ว ได้มันได้มิกเชื่อพี่
เฮ้ยดึงอะไรวะ
มิกสู้ๆไอ้หนู มันหน้าเหมือนไอเนี่ยหมีแพนด้าแดงอ่ะชื่ออะไรนะ
นี่มันติดอะทำไงอะ
ในที่สุดมิกซ์ก็เรียกความกล้าก้าวขึ้นมาจนถึงจุดวัดใจจุดเดียวจุดเดิม
มิกหายใจหายใจหายใจ
ใจมันสั่งมาครับแต่ขามันไม่ยอมสั่งไปเลยครับแม่จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
มิกไม่มีอะไรเชื่อพี่
ขาตายยกไม่ขึ้น
นี่ค่อยๆค่อยๆนั่งก่อนแล้วยอง
กระโดดเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ยิ้มยิ้มให้ตัวเองก่อนยิ้มตัวเองทีหนึ่งยิ้ม
ไอ้นี้ขาสั่นพับพับพับเลย
คิ้วเราเป็นยีราฟตัวสูงๆอยู่แล้วมา
ตอนนี้เรียกได้ว่าวัดใจทุกก้าวเลยครับกว่ามิกซ์จะก้าวขึ้นมาจนถึงยอดเสาได้ Ranger ทุกคนเนี่ยช่วยส่งกำลังใจไปแบบรัวๆเลยครับ
ช่วยกูด้วย ขอเพลงอีกรอบนึง พี่และ
มิกซ์ก็ตัดสินใจกระโดดลงมาพร้อมกับความกล้าและความกรี๊ดลั่นป่าไปเลยทีเดียวเก่งมากเจ้ามิกซ์
รถโรงเรียน School Rangers.